สวัสดีค่ะ ดิฉัน kanidsorn ชื่อเล่นชื่อน้องย่าหวานนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การไม่เก็บขยะของคนอื่นมาทำร้ายตัวเองนะคะ บ่อยครั้งที่ทุกคนนั้น เผลอไปฟังเรื่องราวลบๆของคนอื่นแล้ว นำเก็บมาใส่ใจตัวเองนะคะ ทำให้เรานั้นได้ คือมีพลังงานเชิงลบโดยไม่รู้ตัวค่ะ จากวันนี้นะคะ ดิฉันมานอกสถานที่ และดิฉันมากับครอบครัวนะคะ ฉันก็มากับครอบครัวของดิฉัน ครอบครัวของดิฉันเขาก็ พยายามบอกในสิ่งที่เขาเชื่อนะคะ ความเชื่อของพวกเขา ว่าจะเป็นคนรอบข้าง คุณแม่ คนรู้จักนะคะ พยายามที่จะโยนขยะมาให้เรา เราก็ สำหรับดิฉัน ฉันก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิปตรงนี้ให้ฟังกันค่ะ และดิฉันก็ไปฟังคลิปแม่หมอท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านพลังงานทำให้เราได้นิ่งขึ้น พอดิฉันมาฟังฉันก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมฉันถึงนิ่งได้นะคะ ฉันนั่งรถมากับพ่อกับแม่ กับคนรู้จักนะคะ พ่อเลี้ยง แล้วทีนี้ดิฉันก็เลยคิดว่า โอเค เขาก็พูดในความเชื่อของเขานะคะ การเงินการงานของเขาที่เขามี mindset แบบคนสมัยก่อนนะคะ พอเขามี mindset แบบคนสมัยก่อน เขาก็จะบอกว่าเงินหายากอะไรก็ตาม หรือว่าเขาจะพูดเรื่องราวลบๆที่ฉันเคยเจอมาก็ตาม พยายามสอน พยายามทำให้เอาขยะของเขามานะคะ แต่ดิฉันก็เริ่มเข้าใจแล้วก็ขอบคุณมากขึ้นค่ะ พอดิฉันขอบคุณมากขึ้น ดิฉันเข้าใจมากขึ้นนะคะ ฉันก็ต้อนรับทุกสิ่งด้วยความรักเช่นเดิม มันเป็นเพียงแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริง กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง ฉันคู่ควรกับเงินงานความรักที่เหมาะสมกับฉัน เข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดายและสะดวกด้วยนะคะ พอหลังจากนั้นดิฉันก็เข้าใจค่ะว่า โอเค ฉันได้มาเคลียร์ตรงนี้ว่า ความเชื่อเหล่านี้อาจจะเป็นตัวสะท้อนภายในจิตใจของฉันนะคะ ที่เขาสะท้อนมาให้ดิฉันได้เคลียร์ออก ดิฉันก็เคลียร์ออกค่ะ และฉันก็ยืนยันกับตัวเองว่าฉันต้องการอะไรจริงๆ ต้องขอบคุณผู้คนหรือสถานการณ์ที่ดำเนินเกิดขึ้นนะคะ ทำให้ฉันรู้ว่า คือฉันต้องการเงินงานความรักที่เหมาะสมกับฉัน เข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดายและสะดวกด้วยนะคะ พอฉันเริ่มเข้าใจ พอฉันเริ่มเก็ตแล้ว ฉันก็โอเคไปต่อค่ะ ฉันก็มองให้มันเป็นเรื่องที่ว่า เป็นเรื่องขอบคุณแทน ส่วนเรื่องที่ฉันเคยที่ผ่านมาที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับอดีต ที่ฉันทะเลาะกับน้อง ฉันก็เข้าใจค่ะว่า บางคนก็อาจจะเก็บขยะตรงนั้นมา พยายามโยนให้ฉัน แต่ฉันก็ไม่รับค่ะ ฉันก็เข้าใจมากขึ้น ให้อภัย แล้วก็ไปต่อกับพลังงานปัจจุบันค่ะ วันนี้ก็จะมาสระมรกตนะคะ ดูบรรยากาศ ใหม่ๆบ้าง ทุกคนมันดีมากนะคะ มาเอาน้ำมนต์ด้วย เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะคะ ฉันก็โชคดีที่ว่าคุณแม่แล้วก็คุณแม่พามานะคะ พอหลังจากนั้นดิฉันก็เริ่มโอเคเข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วดิฉันก็ปล่อยวางมากขึ้น อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เขาจะให้ดิฉันไปหางาน ฉันก็เคยพูดไปแล้วว่าฉันจะรอ แต่พอฉันรอ แล้วเหมือนงานมันเข้ามาอะค่ะ เขาจะให้ฉันไปหางาน ไปใช้ชีวิตหางานน่ะค่ะ ดิฉันก็จะคิดว่านี่อาจจะเป็นบทใหม่หรือเปล่า ถ้าเหมาะกับฉันจริงๆฉันก็คงได้ไป แต่ฉันเลือกแล้วที่จะแบบทำยูทูบด้วย แต่ตอนนี้การทำยูทูบของดิฉันมันเป็นการลงมือทำค่ะ ฉันไม่ได้คาดหวังหรือ ต้องการที่แบบว่าเอาตรงนี้มาเป็นรายได้หลักในตอนนี้ค่ะ ที่ฉันทำเพราะฉันว่าฉันรู้สึกชอบมาแชร์ประสบการณ์ของดิฉัน ให้ทุกคนได้ฟังผ่านยูทูบของดิฉันนะคะ ในความเห็นของดิฉัน ในการเดินทางของดิฉันค่ะ โอเค พอฉันเริ่มเข้าใจหลาย ๆ อย่าง เริ่มเข้าใจพลังงานมากขึ้น ฉันก็รู้สึก ไม่เอาขยะของคนอื่นมาใส่ตัวนะคะ พอไม่เอามาใส่ตัว ไม่เก็บมาไว้ มันก็จะ เหมือนเราไม่เอาน้ำคนอื่นมาใส่แก้วตัวเอง เราก็จะไม่เต็มนะคะ พอเราล้นจนเต็ม อะไรเงี้ย มันจะระเบิดได้ค่ะ เหมือนระเบิดเคลื่อนที่ แต่ในเหตุการณ์ของน้องดิฉัน ฉันรู้สึกว่า ฉันไปฟังมาจากคุณแม่หมอนะคะ เขาบอกว่า เขาพูดตรงอยู่ว่า ดิฉันต้องการไปเปลี่ยนแปลงน้องเขานะคะ ฉันก็เลย แต่เปลี่ยนไม่ได้จริง ๆ โอเค ฉันก็ยอมเจ็บตอนนั้น โอเค การเจ็บครั้งนั้นมันทำให้ฉันกลับมารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ไม่คาดหวัง ปล่อยวางพวกคนเหล่านั้นมากขึ้นที่ฉันรัก ฉันยอมรับว่า ฉันเคยรักนะคะ ฉันก็เคยเลี้ยงเขามา แต่ฉันก็เลี้ยงได้แค่ตัว ก็นิสัยกับ ความคิดของเขา ฉันก็ควบคุมไม่ได้จริง ๆ ฉันก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว สำหรับฉัน ก็เคยช่วยเขาบ้างอะไรบ้าง เขาไม่เห็นตรงนั้นก็ไม่เป็นไร ดิฉันก็เข้าใจได้ค่ะ บางทีดิฉันก็ให้อภัยตัวเองทุกอย่างที่เคยทำกับเขาอะนะคะ และฉันก็ให้อภัยเขาที่ทำกับฉันด้วย ฉันก็เลยไม่เก็บขยะตรงนั้นมา ฉันก็ไปต่อได้ค่ะ ขยะหลาย ๆ อย่างที่คนพยายามโยนมา เราฟังแล้วก็ โอเค มันก็ปล่อยวาง แทนที่เราจะเก็บมาคิด มาปวดหัวนะคะ โอเค เดี๋ยวฉันเดินไปด้วยนะคะ ตอนแรกดิฉันคิดว่าจะมาทำสมาธินะคะ แต่ฝนเริ่มมาแล้ว โอเค พอหลังจากนั้นดิฉันก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นค่ะ เริ่มปล่อยวางมากขึ้นนะคะ ขยะของพวกเขาฉันก็ไม่นำมาใส่ใจ ไม่นำมาเก็บทำร้ายตัวเอง เอามาเป็นครูให้เราขอบคุณแทนนะคะ หลายคนอาจจะเอามาใส่อารมณ์ตัวเองไปด้วย มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราด้วยค่ะ พอตอนนี้ดิฉันเข้าใจ ฉันขอบคุณแทน สำนึกรู้คุณ แล้วก็มองว่าเขาสะท้อนอะไรมาให้เรา ก็มองว่ามันเป็นครูนะคะ โอเค ฉันก็ได้คำตอบสำหรับหลายอย่างค่ะว่า ฉันนิ่งได้เยอะ ฉันเข้าใจขึ้นเยอะค่ะ พอฉันเข้าใจ ฉันยอมรับมัน ก็โอเคดีค่ะ นี่เป็นนักยูทูบเบอร์เลย ขาย Vlog ทุกคนฉันสนุกมาก แต่ฝนจะตกแล้ว สำหรับดิฉันมันก็เดินทางมา ฉันก็เติบโตขึ้นมากเลยค่ะ ทำให้ฉันเย็นลงมากขึ้นด้วย ต้องขอบคุณทุกๆสถานการณ์แทนนะคะ แทนที่เราจะเก็บมาเป็นไฟในมือเรานะคะ เอาแรงตรงนี้มาเป็นแรงผลักดันในการไปต่อค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน คนที่เข้ามาฟัง ขอบคุณทุกการรับฟังแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสนับสนุนฉันในช่องทางต่างๆด้วยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างมาก ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขเบิกบานใจ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ สมดังปรารถนาไม่ผิดศีลห้าไม่ผิดศีลธรรมนะคะ วันนี้ฉันก็สนุกมากๆเลย บรรยากาศดีมากค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ